เปิดช่องทางกฎหมาย น้องเก้าเกริกพล มีสิทธิ์ได้ส่วนแบ่งจากเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ บานปลายกันไปใหญ่แล้วจริงๆ จากกรณีเก้าเกริกพล และเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ไม่จบง่ายๆ อย่างที่ฝ่ายหญิงหวังซะแล้ว โดยที่ก่อนหน้านี้เจนนี่ได้โฟนอินมาชี้แจงในรายการแฉ ที่มีมดดำคชาภาเป็นคนสัมภาษณ์ทุกเรื่องราว ที่หลายคนยังคงค้างคาใจล่าสุดมดดำได้พูดในรายการแฉ ซึ่งเจ้าตัวได้เล่าว่าตอนนี้เก้าเกริกพลได้ฟ้องทนายแล้ว ซึ่งทนายบอกว่ามันมีช่องโหว่ของกฎหมายอยู่ ถึงแม้จะไม่มีเอกสารสัญญา แต่ก็สามารถฟ้องได้ ด้านดาดาวรินดาพิธีกรร่วมได้เสริมว่า จะมีกระบวนการสืบว่าทั้งสองฝ่ายร่วมทำ เอ็ม วี ด้วยกันจริงหรือไม่ ในเมื่อทำด้วยกันจริง แต่ไม่มีการแบ่งผลประโยชน์นั้นให้ ศาลก็จะพิจารณาว่าให้แบ่งรายได้ที่รับมา ซึ่งอาจจะไม่ใช่ เจ็ดสิบ สามสิบ แล้ว ศาลอาจจะตัดสินเป็นครึ่งต่อครึ่ง คือ ห้าสิบต่อห้าสิบ เลย ถึงแม้จะไม่มีสัญญา แต่มีหน้าน้องเก้า มีเสียงร้องของน้องอยู่ใน เอ็ม วี นั้น อย่างไรก็ตาม มดดำได้เล่าอีกว่าที่ผ่านมาได้โทรประชุมสายสามคน ระหว่างตน เจนนี่ และหนุ่มกรรชัย ตนถามว่าเจนนี่มีเงินเท่าไหร่ เจนนี่บอกว่าก็พอมีอยู่ตนจึงบอกให้เจนนี่ไปเบิกมาเลย หนึ่งล้านบาท แล้วเอาไปเคลียร์กันหลังบ้าน เอาไปให้พ่อแม่น้องเก้าซะ จะได้ไม่ต้องเป็นหมา แต่เจนนี่กลับตอกหน้ามดดำบอกว่าหนูไม่ผิด จะไปให้เงินเขาได้ยังไง ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ต้องแล้วล่ะ ไม่ทันแล้ว เพราะเขาจะฟ้องแล้ว จากนี้ก็คงต้องเสียเงินมากกว่าหนึ่งล้านบาทแน่นอน ถ้าหากลดทิฐิลงมาหน่อย เรื่องมันคงไม่บานปลายขนาดนี้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ